วัดยานนาวาจัดสวดมนต์ข้ามปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมจัดตักบาตรพระสงฆ์ต้อนรับเช้าวันใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัดยานนาวาเขตสาทรกรุงเทพมหานคร โดยพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรมุลี รองประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศรูปที่สอง เจ้าวาดวัดยานนาวา ร่วมกับพระเถระคณะสงฆ์วัดยานนาวา อุบาสกอุบาสิกา หน่วยงานภาครัฐ เอกชน และพุทธศาสนิกชน จัดพิธีสวดมนต์ข้ามปีสืบชะตา เสริมสิริมงคลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พร้อมรับมงคลธรรมจากพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลี เจ้าวาดวัดยานนาวา องค์ประธานสงฆ์ ในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่จะมีพิธีตักบาตรในเช้าวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อรับวันแรกแห่งการเริ่มพุทธศักราชใหม่ ตามความเชื่อของพุทธศาสนิกชนเมื่อเข้าสู่ปีใหม่ มักจะนำความมงคลมาสู่ตนเองครอบครัว ด้วยการประกอบบุญกุศลตั้งแต่ต้นปี โดยมีพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีนี้อย่างเนืองแน่น